สวัสดีครับ กลับมาสู่เรื่องของปลาหมอสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องปลาลอก แล้วก็มีคน inbox มาถามด้วยเกี่ยวกับเรื่องปลาลอกนะครับ นั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงปลาลอกกันนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูปลาที่ผมมีด้วย รวมถึงพ่อแม่พันธุ์นะครับ ในกลุ่มปลาลอกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปลาลอกนะครับ ผมรับมา ตั้งแต่ไซส์น่าจะประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วโดยประมาณนะครับ เป็นปลาทรงสั้น short body อาจจะไม่สั้นมากเท่าไหร่ แต่ก็อยู่ในกลุ่มปลาสั้นอยู่นะครับ ขึ้นมาโชว์ตัวหน่อย ตัวนี้ผม เอามาจากตลาดจตุจักรนะครับ ที่ผมชอบไปเดินดูนี่แหละ ผมก็เลือกตัวนี้เข้ามาขุนไว้ตั้งใจจะใช้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่า <laughs> เขาจะมีเชื้อหรือเปล่านะ แต่เราก็พยายามบำรุงนะครับ กะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์นะ ออกมาโชว์ตัวหน่อยสิ ตัวนี้ผมเลี้ยงมาน่าจะประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วนะครับ น่าจะนะโดยประมาณนะครับ นี่สั้นๆกลมๆลอกเคลียร์เลยนะครับเนี่ย หน้าแดงหลังเหลืองนะครับ ท้ายเหลือง ปลาลอกตัวนี้ สีนี้สวยกว่านกแก้วอีกนะนี่ ไม่ไหวแฮะ พอมาถ่ายคลิปไม่ยอมไหว้อะ ก็เป็นดาวรุ่งแล้วกัน เป็นดาวรุ่งของผมเนาะ <laughs> เตรียมตัวไว้เป็นพ่อพันธุ์ น่าจะขุนอีกสักพักให้ใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเทสเชื้อเขานะครับ แล้วก็ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผมมีเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก็อย่างเช่นคู่นี้นะครับ ที่ผมมีนี่ก็คือพ่อแม่พันธุ์ของผมนะครับ เขาไข่แล้วนะครับ ไข่มาวันเนี้ยเข้าวันที่2ก็ยังมีไข่ดีอยู่เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ ปลาลอก ที่เราเรียกกันว่า GB นะครับ นี่คือพ่อพันธุ์เป็น ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น F4 ตาขาวนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ หัวค่อนข้างจะเยินหน่อยนะจริงๆมุกข้ามหัวนะ <laughs> โดนกัดมุกหายหมดแล้วกลายเป็นขาวๆไปแล้ว ส่วนตัวเมียเป็น F3 ครับ เป็นแม่พันธุ์ F3 นะครับ ปลาลอกเหมือนกันสายเลือดลอก เวลาฮีทหัวขึ้นเลยนะครับ ตัวเมียตัวนี้ มุกข้ามหัวเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะมาคอยลุ้นลูกกันอีกทีนะครับ อันนี้คือสีจริงๆของเขาเลยนะครับเพียงแค่เราเปิดไฟให้ดูเฉยๆนะครับ ตัวนี้ พ่อแม่พันธุ์ปลาลอกเราก็เลี้ยงด้วยอาหารโอกิโกะควิกแดงนะครับซองสีแดง ก็เราเน้นไปในทางการบำรุงสีนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับสีปลา แน่นอนครับไม่เป็นหมันนะครับเพราะผมมาใช้ผสมอยู่นี่ ไข่ชัวร์ครับตัวเมีย รอลุ้นลูกชุดนี้กันเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าเราปิดไฟนะครับเราจะให้ดูสีจริง นี่นะครับ เปิดไฟอีกครั้งหนึ่ง เสน่ห์ของปลาลอกก็สวยนะครับ ส่วนถ้าเป็นปลาลอกที่สีเคลียร์ๆเดี๋ยวผมจะให้ดู ปลาลอก F1 นะครับ ก็คือกำฟ้า F1 แต่เป็นตัวผู้นะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์อีกคู่หนึ่งนะครับผมพยายามจะทำ F1 นะครับโดยใช้แม่พันธุ์ลอกนะแม่ปลาลอกส่วนพ่อใช้สายแท้ไฮบริดนะครับ ก็ไข่แล้วนะเนี่ยไข่แล้ว ผมก็งงอ่ะผมเอาถาดให้ไข่ถาดนิดนึง แล้วก็มาไข่พื้นตู้เนี่ย ซึ่งผมก็ไม่รู้เลยว่าจะติดไหมนะครับเป็นการเทสครั้งที่2ของตัวผู้ตัวนี้นะครับที่เขายอมให้ตัวเมียไข่โดยที่ไม่กัดเละ เพราะที่ผ่านมาตัวผู้ตัวนี้ดุมากครับกัดตัวเมียตายมา3ตัว4ตัวแล้ว ไม่ค่อยยอมรับตัวเมียนะครับเนี่ยมีเพิ่งยอมตัวเนี้ยให้ไข่ครั้งแรกครั้งที่1เทสแรกไม่ติดนะครับส่วนไข่ครั้งเนี้ยเป็นเทส2นะ ยอมตัวเมียตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่เท่าที่ดูจากในถาดนะผมคิดว่าไม่น่าจะมีเชื้อเพราะว่า ไม่น่าติดแต่ที่พื้นยังมีไข่ดีอยู่เยอะครับเดี๋ยวผมจะมาลุ้นที่พื้นอีกทีนะครับ เนี่ยคู่นี้ทำยากมากเลยแต่ผมก็พยายามทำเขานะ2ไข่แล้ว ไม่ติดก็จะทำเทส3อีกอะทำไปเรื่อยๆต้องการทำสายแท้ครับต้องการทำ F1 โดยใช้สายแท้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปกันอยู่ข้างๆกันนี่เองเดี๋ยวผมขอย้ายไฟให้ นี่ครับอีกคู่หนึ่งข้างๆกันนี่แหละนี่ <laughs> ผมย้ายไฟมาใส่ให้ผมเพิ่งเปิดแผ่นกั้นเมื่อเช้านะครับ เละนิดนึงตัวเมียเขาทำท่าจะไข่นะครับผมเลยเปิด คู่นี้ก็เป็นการเทสครั้งที่2แล้วนะครับครั้งแรกไม่ติดเหมือนกันนะครับคู่นี้เลยตัวเมียก็เป็นปลา GB ลอกนะครับ หน้าแดงท้ายเหลือง มุกข้ามหัวด้วยนะครับแต่อาจจะไม่เยอะมากโอ้ตัวเมียเยอะหน่อยหนึ่งตัวผู้ค่อนข้างดุเหมือนกันเลยนะครับตัวผู้ตัวนี้ก็ผ่านการเทสมาแล้ว1ครั้งกับตัวเมียคู่นี้แหละ ไม่ติดเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกจะลองเทสดูไปเรื่อยๆตัวผู้เท่าที่ตามสืบมาเป็น F3 นะครับหรือ F4 โดยประมาณนะครับ ไม่ใช่ F1 F2 แต่ก็ ยังไม่ติดเลยนะผมก็จะลองดูไปเรื่อยๆนะครับสัก4ครั้งแล้วกัน 3-4 ครั้งถ้าไม่ติดจริงๆก็คงต้องยอมแพ้ไปสำหรับตัวผู้ตัวนี้ ส่วนตัวเมียผมก็เช่นเคยครับรับมาจากจตุจักร ไข่ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ แต่ตัวเมียไข่มาไข่ที่ผมนะผมรับมาไซส์เล็กเอามาปั้นเอง ไข่แรกๆช่วง2ครั้งแรกไข่เม็ดเล็กมากครับอันนี้ก็ครั้ง3แล้ว น่าจะเป็นครั้ง3ได้แล้วนะเอ้ยไม่สิเดี๋ยวนะ ครั้งแรกผมปล่อยไข่ทิ้งเม็ดเล็ก ครั้ง2ใช่ครั้ง2ผม test กับตัวนี้แหละ test กับตัวผู้ตัวนี้แหละก็ไข่เม็ดเล็กเหมือนกันแล้วก็ตัวผู้ก็ไม่ติดด้วยฉีดไม่ติดด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามีเชื้อหรือเปล่านี่ก็เป็นการ test ครั้ง3ของเขานะครับ เป็นไข่3ของตัวเมียโอ้ยงงไปหมดแล้วเป็นไข่3ของตัวเมียแล้วก็เป็นการเทสครั้ง2ของตัวผู้ครับสำหรับคู่นี้ ผมพยายามจะ ในจินตนาการผมนะผมจะเอามุกของตัวผู้เสริมเข้ามาในเนื้อปลาลอกตัวนี้นะครับ ในจินตนาการนะแต่ส่วนลูกปลาออกมายังไงนี้ยังไม่สามารถทราบได้ แต่สิ่งแรก ที่อยากได้ก็คือขอให้ติดก่อนนะครับเรื่องลูกปลาค่อยว่ากัน ส่วนคู่นี้ผมก็คอยตัวเมียไข่นะครับท่อยื่นแล้ว ตัวผู้ก็เป็นปลาลอกเหมือนกันนะครับมุกค่อนข้างดีหน่อยนะครับสำหรับตัวผู้ตัวนี้ ข้ามหัวข้ามหน้าเข้าปาก <laughs> ข้ามดั้งอะไรไปหมดเลย ส่วนตัวเมียก็เหมือนกันครับนี่ก็มุกค่อนข้างดีนะครับตัวเมียทั้งตัวเมียทั้งตัวผู้เลย ข้ามหน้าข้ามตาเหมือนกันหมดเลยนะครับก็หวังผลพอสมควรสำหรับคู่นี้นะครับ เขาคู่กันดีด้วยไม่กัดกันรุนแรงนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ ก็ขอให้ได้ลูกแล้วกันสำหรับคู่นี้ผมก็ลุ้นอยู่ <laughs> เพราะผมก็ได้ลูกปลาชุดปลาลอกแต่เป็นกำฟ้านะครับได้มาทั้งหมด2คอก2คอกครับ ได้มาทั้งหมด2คอกแล้ว ก็เป็นผมใช้เป็นตัวเมีย F1 ส่วนตัวผู้ปลาลอกนะครับลูกปลา แต่ถ้าทำเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นคู่พ่อลอกแม่ลอกนี้ผมยังไม่ได้ลูกนะครับ กำลังค่อยๆทำกันอยู่ ตัวนี้ค่อนข้างหวังผลอยู่นะ ขอให้ติดแล้วกัน ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเมียสายหัวเลยนะครับตอนผมเอามาไม่ลอกนะเป็นปลาทรงธรรมดาสีปกติเลยนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาลอกเฉย ผมก็งง แต่ลอกพื้นออกมาก็ มันไม่ค่อยแดงมากเท่าไหร่นะครับมันออกไปเป็นสัก แดงครึ่งนึงแล้วก็แต่มันก็แดงท้ายเหลืองนะผมก็ไม่ค่อยได้สังเกตตัวนี้เท่าไหร่ด้วย พอดีหน้าตู้ไม่ได้เช็ดนะครับ ใช่แดงท้ายเหลืองเหมือนกันครับ ตัวนี้เพิ่งไข่เสร็จเรียบร้อยนะครับเพิ่งได้ลูกกับตัวผู้ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดู เพิ่งได้ลูกกับตัวผู้ตัวนี้ ลูกน่าจะหลายร้อยตัวเลยนะครับเนี่ยเพิ่งได้ลูกกับตัวผู้ตัวนี้เลย ผมแยกกันแล้ว ลูกบินน้ำแล้วด้วยเนี่ยตัวผู้นี้ผมว่าน่าจะเป็น เป็นสายลูกเชื้อกำหมาเหล่านะครับ ดูจากมุกและหุ่นเนาะท้องไม่ออกตัวยาว หัวลายพอยเลย ก็หวังอยู่กับปลาลอกชุดนั้นซึ่งจริงๆตัวเมียไม่ได้ลอกเลยนะเลี้ยงไปเลี้ยงมาลอกเฉยเลย ที่มาที่ไปคือตัวเมียสายหัวมุกนะครับเท่าที่ผมถามดูนะครับ นี่ตัวนี้ ส่วนเรื่องอาหารที่ผมใช้สำหรับปลาลอกนะครับผมใช้เป็นโอกิโกะควิกห่อแดงนะครับโอกิโกะควิกก็ช่วยในเรื่องสีแดง นะครับเขามี ส่วนผสมของปลาและกุ้งด้วยนะครับก็คือพวกนี้มันเป็นสารเร่งสีธรรมชาติอยู่แล้วเพราะเราใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์เราจะไม่ใช้ฮอร์โมนในการเร่งซึ่งโอกิโกะเขาไม่มีฮอร์โมนในการเร่งอยู่แล้วนะครับ มีผลจริงๆนะครับถ้าใครเร่งปลาด้วยฮอร์โมนนี้ทำให้พ่อแม่พันธุ์เป็นหมันได้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้เร่งปลาด้วยฮอร์โมนผมจึงเลือกใช้โอกิโกะ ก็ดีนะครับปลากินดีเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยปลากินดีจริง แต่ว่าส่วนเดี๋ยวก่อนให้ ผมลืมให้ดูคู่นี้ได้ยังไงเนี่ย นี่คู่นี้ <laughs> ผมลืม คู่นี้นะครับนี่ก็เป็นปลาลอกอีกคู่หนึ่งนะครับนี่ ตัวผู้ก็มาลอกที่ผมนะตอนเอามายังไม่ลอกเลย ก็มาลอกที่ผมเนี่ยกำลังจะเคลียร์แล้วขาดช่วงหน้านิดหน่อยเอง มุกข้ามหัวสวยมากส่วนตัวเมียก็ สายลอก GB เหมือนกันครับ คู่นี้ก็ผมเทสไปแล้ว2ครั้งเช่นกัน <laughs> ผมก็พยายามอยู่นะกับการใช้ตัวผู้ตัวเมียลอกเข้ากันเนี่ยแต่2ครั้งที่ผ่านมาก็ยังไม่ติดนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกผมยังไม่ได้ชุดคู่ลอกที่เป็นผู้ลอกเมียลอกเลยนะครับยังไม่ติดเหมือนกันเนี่ยผมก็พยายามทำอยู่ใครที่คอยดูผลงานก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดติดตามผมไว้เลยใครที่มาดูช่องผมเป็นครั้งแรก ผมตั้งใจทำปลาลอกมากตอนนี้ เครื่องบินบินผ่านเสียงดัง ก็ส่วนเรื่องอาหารผมใช้อาหารตัวเดียวเลยนะสำหรับปลาลอกก็คือโอกิโกะควิกสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารให้ดูเลยว่ามันกินดีแค่ไหนส่วนถ้าเป็นปลาอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยผมก็จะใช้บำรุงมุกนะครับเป็นโอกิโกะห่อดำก็แพลตินัมใช่โอกิโกะแพลตินัม เพราะว่าเขาจะมี แร่ธาตุนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนั้นจะมีแร่ธาตุหลายตัวช่วยในการบำรุงมุกให้เงางาม เนี่ย ผลงานก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะไม่กระตุกมุกโดยใช้ ผมเคยได้ยินที่ปรึกษากันมาที่ทำให้มุกสวยเขาเรียกว่ามาโน่ ผมไม่ใช้เลยนะครับรวมถึงลูกปลาผมทุกข้อผมไม่ใช้นะครับเพราะมันมีผลต่อเรื่องการสืบพันธุ์ครั้งต่อไปนะครับก็คือถ้าจะเอาไปทำสายต่อมันยากอย่างเช่นตัวเนี้ยก็ลูกเขานะครับลูกของปลามุกเนี่ยออกมาก็โอเคแต่ตัวเนี้ยมันติดตัวเมียเยอะก็คือตัวเมียเป็นสายปลาแดงครับตอนนั้นพยายามจะเสริมมุกกระแดง พอออกมาก็เลยท้องโยเลย โยมากด้วย อ้าวหลบซะงั้นผมต้องเอาไฟมาใส่ให้ดูไหมเนี่ย ท้องโยแล้วกันไม่ค่อยสวยงามนะครับ แต่เรื่องมุกเรื่องอะไรยังได้อยู่ก็เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์อีกตัว แต่จริงๆพ่อพันธุ์ผมจะเน้นแบบไม่มีท้องนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ รวมถึงตัวนี้ด้วยพ่อพันธุ์มุก แต่ตัวนี้ ช่วงนี้เละเลยเยินตัวเมีย จัดไปเยอะครับ <laughs> ผสมบ่อยตัวเมียจัดไปเยอะหัวขาวไปเลยมุกซีดไปหมดเลย อากิโกะมันจะมีอยู่3สูตรนะครับที่ผมใช้สำหรับปลาแดงคือเราเน้นแดงก็คือสูตรควิก แล้วก็ถ้าเน้นหัว และแดงจะเป็นสูตร Head Up ซองเขียวนะครับก็เหมาะกับพวกนี้แหละพวกปลาหัวและแดงคืออย่างเช่นตัวนี้อ่ะ หัวและแดงเนี่ยอย่างนี้เน้นหัวและแดงก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ใส่ไฟอาจจะไม่ชัดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ พาไปดูอาหารแล้วกันโอเค นี่ครับ จัดเรียงให้สวยงามเลยเนี่ย สำหรับปลาลอกผมเน้นตัวนี้นะครับควิกนะครับโอกิโกะควิกส่วนสำหรับ ปลา ลืมบอกไปตัวแดงก็คือเร่งแดงนะครับเขาจะมีสารแอสตาแซนทีนนะครับช่วยในการเร่งแดงสารตัวนี้นะครับเนี่ย ไม่ใช่ฮอร์โมนนะครับมันเป็นสารสกัดจากพวกเนื้อกุ้งเนื้อปลาที่อยู่ในทะเลลึกอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยเขาจะมีสารแอสตาแซนทีนเหมือนกันนะครับแอสตาแซนทีนเหมือนกันแต่ตัวนี้เขาจะมีการบำรุงหัวด้วยก็คือเขาเพิ่มโปรตีนเขาไม่ได้บำรุงโดยใช้สารนะส่วน Head Up ตัวเนี้ยเขาเพิ่มโปรตีนเข้าไปนะครับ คือโปรตีนเนี่ย ถ้าเป็นควิก โปรตีนเขาอยู่ 41% นะครับแต่ดู Head Up โปรตีนเขาอยู่ 51% นะครับเนี่ยเขาก็เลยในการบำรุงหัวด้วย ซึ่งสารบำรุงหัวจริงๆไม่มีนะครับแต่ทางนี้เขาเพิ่มโปรตีนนะครับเพิ่มโปรตีนเข้าไปแต่ส่วนถ้าเรื่องมุกเนี่ยก็ต้องตัวนี้เลยโอกิโกะ แพลตินัมนะครับ เนี่ยฮะ โปรตีนเขา 60% เลยนะ แต่ว่าเขามีแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุที่เกี่ยวกับการบำรุงความเงางามของตัวมุก เสริมเข้ามาในตัวนี้ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นตัวแพงสุดเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาเลยเนี่ยผมใช้ตัวนี้แหละก็เอาให้ดู ทีนี้เราพูดกันถึงเรื่อง ปลาลอกก็ต้องใช้ควิก ซองแดงนะครับเน้นสีแดงโดยเฉพาะ มาแล้วครับ เนี่ยจะให้ดูกันชัดๆเลย ผมว่ากินดีนะครับ แล้วก็สีก็ตามนี้นะครับ ผมให้ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลย เหลืออีกนิดเดียวเองก็ไม่ลอกให้เคลียร์สักทีนะอยู่สภาพนี้มาเป็นเดือนแล้วนะ <laughs> อยากให้มันเคลียร์เหมือนกัน เดี๋ยวส่วนจะมีคำถามนะครับว่าทำไม นกแก้วผมใส่ไว้นะครับปลานกแก้วสามารถใส่ไว้ได้ตลอดได้แต่เราต้องดูนิสัยด้วยนะครับ1ดูนิสัยปลาตัวผู้ของเรานะ ว่าดุไหมถ้าดุมากไล่กัดกันเละเลยอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้นะครับเพียงแค่ใส่ไว้ให้ปลาคึกแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาออกหรือเราจะหากระป๋อง ใส่นกแก้วแล้วเอานกแก้วลงมาล่อสักพักก็เอาออกนะครับ5นาที10นาทีแล้วแต่เราต้องการนะ แต่ส่วนของผมเนี่ยผมดู1ผมดูนิสัยปลาผมตัวผู้ของผมเนี่ยดุไหมถ้าไม่ดุไม่กัดนกแก้วโอเคอยู่ได้แล้วก็2ผมดูนิสัยนกแก้วด้วยนะครับถ้านกแก้วดุทำร้ายปลาเราอย่างนั้นไม่ได้เลยนะครับปลาเราจะมีแผลมีตำหนินะครับเราต้องดูนิสัยของทั้ง2ตัวเลยว่าอยู่ด้วยกันได้ไหมโดยส่วนตัวผมจะเลือกนกแก้วที่อยู่ด้วยกันได้นะครับก็คือผมใส่ไว้ตลอดนั่นแหละเพราะผมไม่ค่อยได้ตักเข้าตักออกนะ ฮะจะอยู่เราถ้ามันอยู่ด้วยกันได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กินกันอร่อยเลย ผมลืมตัวนี้ไปเลยนะครับลืมถ่ายให้ทุกๆท่านดูเลยก็คือตัวเนี้ย เป็นปลาลอก ตัวเมียที่ผมคิดว่าสวยที่สุดเท่าที่ผมมีนะ ตัวเนี้ยเป็นตัวเมียนะครับหัวใหญ่อย่างกับตัวผู้ตอนเอามานะหัวไม่เป็นอย่างนี้นะครับหน้าก็แหลมๆนะ ตัวนี้ถ้าใครจำได้ก็คือผมไปซื้อที่จตุจักรนี่แหละ ซื้อปลากระมังอ่ะที่อยู่หน้าสวนนะครับร้านพี่เอกตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นร้านพี่เอก ผมซื้อมาพร้อมตัวผู้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวผู้อีกที ตัวเมียตัวนี้ เคยไข่กับผม1ครั้งนะครับเป็นข้อเสียเลยนะผมใช้คำว่าเป็นข้อเสียของปลาที่มีหัวตัวเมียที่มีหัวนะครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาหัวขึ้นเฉยพอหัวขึ้นแล้วก็ดุดุแล้วก็ไม่ไข่ไข่ยากนะครับ นี่เป็นข้อเสียของปลาตัวเมียที่มีหัวนะแต่เรื่องความสวยเนี่ย ผ่านมากๆเลยถ้าได้ลูกตัวนี้เนี่ยจะดีมาก อันนี้ตัวเมีย F1 ไข่คาตู้เลย ผมลูกปลามันเต็มมันไม่รู้จะเพาะไปไว้ตรงไหนตอนนี้ลูกปลามันเยอะอยู่นะครับผมก็ปล่อยเขาไข่เลย ตัวเมีย F1 ตัวนี้ เนี่ยผมก็รอตัวนี้ไข่ครั้งสองนะเพราะไข่ครั้งแรกเม็ดเล็กมากเล็กจิ๋วๆเลยนะครับแต่ก็ไข่เยอะอยู่แต่เม็ดเล็กมากตอนนี้ผมก็รอไข่สองซึ่งท่อก็ ท้องอุ้มๆนะท้องอุ้มๆแล้ว แต่ก็ธรรมดาเลยครับถ้าใครที่ผสมพันธุ์จะพอทราบตัวเมียที่หัวใหญ่นี้มักจะไข่ยากที่สำคัญดุด้วย กัดตัวผู้กระจายเลย ส่วนตัวผู้ที่มาคู่กันเดี๋ยวผมพาไปดูขอย้ายไฟก่อนนะ นี่ครับตัวผู้ชุดเดียวกันที่มากับตัวเมียเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเอามาพร้อมกันเลยตัวผู้ก็ไซส์ใหญ่ครับ น่าจะประมาณ8นิ้วได้นะครับ ทรงก็โอเคมันทำไมพอถ่ายแล้วมันถึงไม่ออกมา น้ำอาจจะขุ่นหน่อยนะครับพอดีตัวเมียเพิ่งไข่ไปที่พื้นนะผมเปิดไม่ทันคำนวณผิดตัวเมียไข่ลงพื้นผมจะเนี่ยจะเข้าคู่กันนี่แหละตัวผู้ไซส์ใหญ่กับตัวเมียไซส์ใหญ่เพราะว่า ตัวผู้ตัวนี้ไซส์ใหญ่สุดในบ้านผมแล้ว ก็เลยต้องเอาเข้ากับตัวเมียตัวนี้นะครับ ลองดูเพราะว่าไม่มีใครเข้ากับตัวเมียตัวนี้ได้ พอดีคำนวณผิดครับผมมองว่าท่อมันยื่นนิดเดียวก็เลยยังไม่เปิดแล้วผมกลัวเขากัดกันรุนแรงเพราะว่าเขาไซส์ใหญ่มากกลัวปลาตายว่างั้นเถอะ ก็เลยมองว่าน่าจะอีกสักวันสองวันอะไรเงี้ยจะมาเช็คดูแล้วเปิดที่ไหนได้กลับมาไข่เต็มพื้นเลย ก็เลยต้องปล่อย ไปมันผสมไม่ได้แล้วนะครับไม่ทันแล้วทีนี้ผมยังไม่ได้ล้างตู้เนื่องจากเขาไข่ใส่พื้นตู้นะครับพอไข่ใส่พื้นตู้แล้วผมก็ปล่อยไข่ทิ้งให้ตัวเมียดูแลตัวเมียก็กินก็อะไรไปเรียบร้อย น้ำขุ่นหมดเลย ส่วนตัวผู้ผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะตั้งแต่ได้มาแรกๆผม test ไปแล้ว3ครั้งไม่ติด3ครั้งนะครับ แต่ผมก็ยังเลี้ยงเขาและยังจะ test อยู่นะผมในใจลึกๆผมมองว่าเขามีเชื้อ เพราะว่าเขาไม่ใช่กัมฟาเขาเป็น flower นะครับคือเลือดกัมฟามันหายไปแล้วมัน หลาย F แล้วอ่ะผมเดาๆตัวนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า F3 F4 นะครับตัวผู้ตัวนี้ ก็ลองดูกันไปครับจินตนาการ ไม่มีผิดไม่มีถูกทุกอย่างมันลองได้ ก็สำหรับปลาลอกผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีบางตัวเล็กๆเช่นตัวนู้น ก็เป็นปลาลอกหน้าซินนะครับน่าจะเป็น F1 แหละตัวนั้นน่ะก็กำลังจะไข่นะถูตู้ท่อยื่นยาวเบิ่มเลยนั่นก็ จุดเด่นอาจจะไม่ค่อยมีมากนะครับ แล้วก็ยังมีตัวเมียเนี่ยตัวเมียปลาลอกซึ่งผมไม่ได้ใส่ไฟก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็ในบรรดาปลาลอกผมจะมีประมาณเท่านี้แหละแต่ส่วนเผื่อมีคนอยากเห็นลูกปลาแล้วกันที่ผมว่าผมตีได้2ข้อเดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้านแล้วกันนะ ได้ดูเพิ่มเติมได้ด้วยเลยโอเคครับจะไปดูลูกปลากัน นี่นะครับลูกปลาชุดที่ผมตีไว้ที่ว่าผมตีพ่อลอกกับแม่ F1 ไว้นะครับ มุกก็ดีเลยใช้ได้ น้ำขุ่นหน่อยนะครับพอดีเป็นตู้ลูกปลาหลวม เวลาให้อาหารมันค่อนข้างขุ่นหน่อย มีตัวลอกในตู้ด้วยนะครับ ไม่รู้ไปไหนแล้วนู้นในสุดนุนหลบนุน เห็นเป็นเผือกๆอยู่ไหมครับตรงกลางเลย นี่ครับเป็นตัวลอกเริ่มมีลอกขึ้นมาแล้ว แล้วก็ในชุดเนี่ยผมสังเกตอ๋อตัวนี้ก็ลอกนี่เห็นไหมลอกหมดแล้วนี่เกือบหมดตัวแล้ว ก็คือลอกในตู้รวมแล้วนะครับ มุกโอเคพอใช้ได้นะครับ ผมใช้เป็น F1 มุกนะ ส่วนตัวผู้ก็เป็นปลาลอกพอดีตัวผู้ผมได้ตายไปแล้วนะ ผสมคอกนี้แล้วก็คอกนี้อีกคอกหนึ่งแล้วเขาก็ได้เสียชีวิตไปเนื่องช่วงฝนตกหนักๆเลยอ่ะ ก็เลย หมดแล้วตัวผู้ตัวนั้นไม่ได้มีภาพให้ดูเดี๋ยวผมจะค้นดูรูปเก่าๆนะเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูสำหรับตัวผู้พ่อแม่คู่นี้นะครับ โอ้ตัวนี้น่าจะเอาขึ้นตู้แยกฟอร์มไปแล้วเนี่ยโตแล้ว นู่นมีลอกเกือบเคลียร์แล้วตัวใหญ่ด้วยมุกเต็มเลย แล้วก็ที่ผมสังเกตในชุดนี้นะครับ ก็คือตัวผู้เขาถ่ายเลือดปลา short มาด้วยปลาทรงสั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งไงสั้นเป็นปลา short body ตัวนี้มุกข้ามหัวหมดเลย short body ผมเห็นมีหลายตัวนะครับเนี่ย short body ในคอกชุดเนี่ยเห็นมีหลายตัว ผมก็เลยสังเกตว่าน่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่าตอนแรกยังไม่มั่นใจนะจนปลาชุดที่2ที่ผมตีไว้โตก็คือคอกนี้ ตัวผู้เป็นตัวเดียวกันแต่เปลี่ยนตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย F1 มุกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะขยับไฟให้ดู เดี๋ยวนี่ตัวลอกเคลียร์ ตัว short ผมจะให้ดูสวยๆนี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แต่ตัวเล็กหน่อยตัวนี้ ทรงสั้นนะครับสั้น short body เลยสวยๆเลย ตัวว่ายส่วนไปก็ short เดี๋ยวผมจะขยับไฟให้ดูอีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้ short เยอะมาก นี่ก็เป็นคอกที่2ของตัวผู้ลอกนะครับเข้ากับตัวเมียสายมุก F1 short body ก็คือที่ผมมาสรุปว่าเป็นตัวผู้ถ่ายเลือด short เพราะว่าตัวผู้มันตัวเดิมไงครับส่วนเปลี่ยนตัวเมียแล้ว ส่วนลูกปลาออกมาทรงสั้นเป็น short body อีกเยอะเลย ผมว่าตู้นี้ไม่ต่ำกว่า10ตัวนะที่เป็นสั้นสวยๆเนี่ยมุกข้ามหัวหมดเลย ท่อเหมือนตัวเมียเลยอะปลาเล็กๆเอง หรือว่าเป็นตัวผู้ท่อยื่น <laughs> นะครับก็เป็น short body มีเยอะเลย ในนี้นะถ้าสังเกตดีๆนี่ตัวที่2นี่ก็มุกข้ามหมดเลยเหมือนกันนี่เป็น short body อันนี้สั้นมากสั้นไม่มากเท่าไหร่แต่ก็สั้นอยู่นู่นก็สั้น เนี่ย short เยอะนะครับผมก็เลยสรุปเองว่าเป็นตัวผู้แหละเพราะว่าเปลี่ยนตัวเมียแล้วทำไมยังสั้นอยู่เหมือนกัน นู่นตัวสั้น แต่เท่าที่สังเกตนะครับคอกที่เป็น short เยอะตัวนี้มุกจะด้อยกว่าคอกนี้นะครับคอกนี้มุกจะโหดมากข้ามแบบข้ามแล้วมุกลอยเลย สำหรับคอกนี้ส่วนคอกนี้มุกจะน้อยกว่านะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวผม ได้เอาชุดปลาลอกขึ้นฟอร์มเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับไซส์ก็น่าจะใกล้ขึ้นได้แล้วแหละ ก็ปิดท้ายคลิปด้วยปลาตัวนี้แล้วกันนะครับพ่อแม่ไม่ได้เป็นปลาลอกอะไรนะครับแต่คิดว่าอาจจะมีเชื้อครับเชื้อแฝงลอกทำให้ปลาที่ขึ้นฟอร์มตัวนี้ลอกออกมา1ตัวนะครับในบรรดาทั้งหมดที่ขึ้นฟอร์มนะ สีดีมุกดีเลย ลอกใกล้เคียแล้วติดหน้านิดหนึ่งไม่รู้ทุกท่านจะมองเห็นไหมมันเป็นกระป๋องมันเป็นหยักคลื่นนะครับเลยดูยากเลย ดูห่างๆคร่าวๆน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยกดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ